นี่คือเนื้อเรื่องช่วงสุดท้ายที่เข้มข้นและซึ้งกินใจที่สุดครับ เมื่อสายใยในอดีตชาติถูกถักทอขึ้นมาอีกครั้ง ท่ามกลางมหานครที่วุ่นวาย บทที่ แปด สายใยแห่งบุพเพและสมรภูมิดิจิทัล ท่ามกลางเศษซากของกองทัพกอยจักรกลที่พังทลาย หลวงพ่อบุญส่งจ้องมองไปยังนนท์เด็กหนุ่มที่ยืนอยู่ตรงหน้า ทันทีที่สายตาปะทะกัน จิตของหลวงพ่อที่ผ่านการฝึกวิปัสสนาจนถึงขั้น บุพเพนิวาสานุสติญาณก็สว่างวาบขึ้น ในนิมิตนั้นท่านเห็นภาพเด็กชายตัวน้อยในชุดผ้าฝ้ายโบราณ วิ่งตามท่านขณะที่ท่านยังเป็นทหารกล้าแห่งล้านช้าง เด็กคนนั้นร้องไห้โฮเมื่อท่านตัดสินใจออกบวชไม่กลับมาหาครอบครัวอีก เด็กคนนั้นคือนนท์ในอดีตชาติที่อธิษฐานจิตขอติดตามท่านไปทุกชาติภพ เจ้านนทพัฒน์ใช่ไหม หลวงพ่อเอ่ยชื่อในอดีตออกมาโดยไม่รู้ตัว นนท์ชะงักไป น้ำตาไหลออกมาอย่างไม่มีสาเหตุ ทำไม ทำไมหลวงพ่อถึงเรียกผมชื่อนั้น ผมรู้สึกเหมือนรอหลวงพ่อมานานมากครับ บทเรียนสุดท้ายของด็อกเตอร์โหย แต่เวลาแห่งความซึ้งใจมีไม่มาก นักล่าผีดิจิทัลอย่างด็อกเตอร์โหยไม่ยอมแพ้ เขาใช้โดรนอาคมปล่อยหมอกดำปกคลุมทั่วกรุงเทพ เพื่อดึงวิญญาณของผู้คนเข้าสู่โลกเสมือน หรือเมตาเวิร์สที่เขาเป็นพระเจ้า หลวงพ่อบุญส่งรู้ดีว่าถึงเวลาปิดบัญชีแค้น ท่านจึงพานนท์บุกไปยังตึกนินการสำนักงานใหญ่ของโหย โดยมีรินแฟนสาวของนนท์ที่เป็นนักวิจัยประวัติศาสตร์มาร่วมด้วย เมื่อรินเห็นหลวงพ่อ เธอถึงกับทรุดลงกราบ เพราะเธอคือภรรยาในอดีตชาติที่เคยร่วมอนุโมทนาบุญให้ท่านบวช และชาติภพนี้ เธอกลับมาเพื่อเป็นคู่อารมีส่งเสริมนนท์ให้ถึงฝั่งฝัน การทำลายหัวใจจักรกล บนดาดฟ้าตึก ด็อกเตอร์โหยในร่างกึ่งจักรกลรวมร่างกับเศษมณีนาคราช จนกลายเป็นอสุรกายเหล็กขนาดยักษ์ มาเลยหลวงพ่อ พลังธรรมะของท่านจะสู้พลังประมวลผลของข้าได้หรือ หลวงพ่อบุญส่งนิ่งสงบ ท่านส่งไม้เท้าไผ่ตันให้นนท์และส่งพระร่วงรางปืนให้ริน ลูกเอ๋ย พลังที่แท้จริงไม่ใช่การฆ่า แต่คือการหยุดวงจรแห่งกรรม นนท์ใช้สติ รินใช้ปัญญา แล้วสวดคาถาพร้อมกับพ่อ ทั้งสามคนประสานมือกัน เกิดเป็นวงล้อธรรมจักรสามสี คือทอง ขาว และเขียวมรกต พุ่งทะลวงร่างของด็อกเตอร์โหย แสงนั้นไม่ได้ทำลายร่างกายเขา แต่ไปล้างโปรแกรมอาฆาตในจิตใจ จนมณีนาคราชดีดตัวออกมา ร่างของโหยสลายกลายเป็นเพียงชายชราผู้น่าสงสารที่ไร้ซึ่งอำนาจ บทที่ เก้า บทสรุปแห่งภูเขาควาย และการจากลาที่งดงาม เมื่อความวุ่นวายสงบลง แสงอาทิตย์ยามเช้าของกรุงเทพดูสดใสกว่าวันไหน ประตูมิติที่ฤาษีตาสว่างเปิดไว้ เริ่มสั่นคลอนที่ดาดฟ้าตึกนั้น มันถึงเวลาที่หลวงพ่อต้องกลับไปยังที่ที่ท่านจากมา เพื่อรักษาจุดสมดุลของโลก คำบอกลาของคู่บารมี นนท์มองดูหลวงพ่อ แล้วหันกลับมามองริน แฟนสาวที่ยืนน้ำตาคลอ รินยิ้มทั้งน้ำตา เธอพยักหน้าให้เขาด้วยความเข้าใจลึกซึ้ง ไปเถิดนนท์หน้าที่ของรินในชาตินี้ คือส่งเธอให้ถึงทางธรรม เหมือนที่รินเคยทำเมื่อหลายร้อยปีก่อน ไม่ต้องห่วงทางนี้ รินจะใช้ความรู้ที่รินมี บอกเล่าเรื่องราวของหลวงพ่อให้โลกจำในทางที่ถูกต้องเอง นนท์กอดรินเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนจะหันไปก้มกราบเท้าหลวงพ่อบุญส่ง ผมขอถวายตัวเป็นศิษย์ติดตามหลวงพ่อไปแสวงธรรมบนภูเขาควายครับ คืนสู่ป่าลี้ลับ หลวงพ่อบุญส่งใช้มือลูบศีรษะลูกชายในอดีตชาติ ไปเถอะ ป่าจะสอนให้เจ้ารู้จักใจตนเอง ทั้งสองก้าวเข้าสู่ม่านหมอกสีฟ้าบนดาดฟ้าตึก ร่างของพระป่าและศิษย์หนุ่มเลือนหายไป ทิ้งไว้เพียงกลิ่นหอมของดอกบัวสวรรค์ที่ลอยอบอวลไปทั่วเมืองใหญ่ สิบห้า นาทีต่อมา ณ ภูเขาควาย เวลาฝั่งป่า หลวงพ่อบุญส่งและพระนนท์ที่บวชในเวลาต่อมา นั่งบำเพ็ญภาวนาอยู่หน้าถ้ำนาคา พญานาคเลื้อยขึ้นมาอารักขา วานอนเงินนำผลไม้มาถวาย ภูเขาควายยังคงเป็นดินแดนอาถรรพ์เช่นเดิม แต่คราวนี้ไม่ได้มีแต่เพียงพระธุดงค์ผู้เดียวที่สู้กับผีกองกอย แต่มีทายาทธรรมที่จะสืบทอดความสงบสุขนี้สืบไปชั่วกาลนาน นิยายเรื่องธุดงค์สยอง พลิกฟ้าภูเขาควาย จบลงอย่างสมบูรณ์ครับ หวังว่าเนื้อเรื่องที่มีทั้งแอคชั่น ความรักข้ามภพและธรรมะนี้จะถูกใจผู้ชมในโซเชียลนะครับ